สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง เจ ซี ค้าวิ่งนะครับ มีมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ เป็นมีดหมองาช้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามงาช้างฝักงาช้างนะครับ แหนเป็นแหนเงิน เป็นมีดหมอรุ่นมหากฐินหกสามนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโม วัดทาทหารหรือวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีดนี้นะครับก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้จำหน่ายจ่ายแจกให้กับผู้ที่สั่งจองไว้นะครับ เป็นมีดหมอมหากฐินหกสามนะครับ มีดทุกชิ้นทุกอย่างครับ เป็นมีดงาช้างไทยนะครับ ได้ทำการออกทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับผู้ที่ได้สั่งจองหรือครอบครองนะครับ เราก็จะออกใบซื้อขายให้นะครับ เพื่อให้เจ้าของที่ บูชามีดไปนั้นไปขึ้นทะเบียนไว้เป็นครอบครองเป็นชื่อของเจ้าของ ที่ครอบครองโดยตรงนะครับผม ก็ มีดนะครับก็บรรจุนะครับใส่ในกล่องกำมะหยี่อย่างสวยงามนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อ หาชมได้ครับที่ร้านนโมแกะสลักครับ ร้านวันเจริญพุทธศิลป์นะครับ มีมีดและวัตถุมงคลหลวงพ่ออีกหลายรุ่นครับ ให้ท่านได้เลือกสรรจับจองกันนะครับ ไว้บูชากันเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตนเองนะครับสำหรับนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่อง เจ ซี ครับวิ่ง เกี่ยวกับการจัดสร้างวัตถุมงคลงาช้างไทยถูกกฎหมายนะครับ และงานแกะสลักอื่นๆของทุนสิทธิ์ต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานช่อง เจ ซี ครับวิ่งนะครับ ขอบคุณครับ